สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Open Time Channel ครับ ผมมีเว็บ Bitcoin ที่เว็บ ไว้ขุดสำหรับขุด Bitcoin นะครับ สายฟรีเท่านั้นนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวลิงก์สมัครผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ อันนี้คือขุดได้ สี่ เหรียญครับ นี่ครับ เลือกขุดได้ตามสบายเลยครับ แต่ผมขุด Bitcoin ไว้ นี่ครับ มี Litecoin Ethereum แล้วก็ Cash Dash เนี่ยครับ ผมขุด Bitcoin ไว้นะครับ ก็หลักการของเว็บนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เราก็แค่ปล่อยให้มันขุดไปครับ เว็บนี้จะมีให้ฟรีพลังงานนะครับ ให้ขุดฟรีอยู่ครับ เนี่ยครับ จะขึ้นอยู่ หนึ่ง ที เอช ครับ เนี่ยครับ ไอ้ตรงด้านขวาคือสมดุลคือที่กำลังขุดอยู่นะครับ เนี่ย คือเราไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ปล่อยไว้เฉยๆเลยครับ เอามาเราก็แค่มากดรับตรงนี้ครับ เห็นปุ่มสีเขียวไหมครับ คือรับมันก็คือจะรับกดรับไปเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้รับไปแล้วก็รอให้มันขุดไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะมาดูในกระเป๋าข้างบนเรา เราก็กดเลื่อนให้มันรีเซ็ตครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นข้างบนนี้ ผมขุดมา แล้วเวลาการถอนของเว็บนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูการถอน การถอนเติมจ่ายเงิน การขุด อ๋อ การถอน นี่ครับ ทำการถอน นี่ครับ ทำการถอนเลยนะครับ กดการถอนขั้นต่ำนะครับ ขั้นต่ำคือ หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับ นี่ครับ ขั้นต่ำที่ถอนได้ แล้วมีค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เราก็เพิ่ม นี่ก็เป็นกระเป๋า Bitcoin ผมนะครับ ที่ผมลิงก์ไว้แล้ว นี่ครับ แล้วก็เลือกจำนวนครับ ว่าเราจะถอนเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีสักดอลลาร์เลยครับ เดี๋ยวรอให้ผมมีก่อนครับ เดี๋ยวผมจะมาทำรายการถอนให้อีกคลิปนึงนะครับ นะครับ แผนการขุดนี่ครับ ง่ายๆครับ เราสมัครมาแล้วก็เราก็ปล่อยทิ้งไว้เลยครับ เว็บนี้จะเริ่มขุดเองเลยนะครับ นี่ครับ ขุดไปเรื่อยๆครับ ขุดทิ้งไปเลยนะครับ เราเราก็มาแค่เราอยากมาดูแล้วกดรับก็แค่นั้นเลยครับ แล้วก็เว็บนี้ก็จะทำการขุดต่อไปเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าคนไหนสนใจก็สมัครใต้คลิปได้เลยครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ